ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเอง ภาคกำเนิดเจ้าแห่งพิษ ตอนที่ 93 เฟิงอีตกใจ เขาเผยยิ้มขม เขารีบลุกขึ้นจากเก้าอี้ ประกบมือขอลุกแก่โทษ สารภาพต่อหนานหลิงหวังว่า หม่อมฉันไม่อาจปกปิดหนานหลิงหวังแล้ว ตอนหม่อมฉันเดินทางไปหนานหลิงเพื่อขอความช่วยเหลือ หม่อมฉันรู้ว่าหม่อมฉันเห็นแก่ตัว ขอหนานหลิงหวังประทานอภัยให้หม่อมฉัน แต่หม่อมฉันไม่มีทางเลือกอื่น ไม่อาจปล่อยเฟิ่งอี้เป็นหุ่นเชิดของสองประเทศ แต่หม่อมฉันไม่มีอำนาจลงมือ ราชสำนักคลอนแคลน อาจพูดได้ว่าเสด็จพี่ฮ่องเต้ต้องเผชิญศึกในและศึกนอก พระองค์จึงขอความช่วยเหลือจากหนานหลิงหวัง เฟิ่งอี้จะร่วมมือกับหนานหลิงด้วยความจริงใจ หากเปิ่นหวังรับปากช่วยเฟิ่งอี้ เปิ่นหวังจะต้องออกหน้ากำราบขุนนางในราชสำนักของเฟิ่งอี้ และเผชิญหน้ากับตงอี้และเป่ยชาง สุดท้ายพวกเราได้เพียงสมุนไพรเป็นการตอบแทนจากเฟิ่งอี้ ถือว่าองค์ชายรองลงทุนน้อย เฟิ่งอี้ไม่ต้องใช้กำลังของตนเอง น้ำเสียงของเฟิ่งชิงไปแผ่วเบา ต่อให้ฟังดูไม่อาจจับความรู้สึกของเฟิ่งชิงไป ทว่าคนที่ได้ยินต้องรู้สึกร้อนๆหนาวๆ เวลานี้หลิววี่เฉิงและเฉียนว่านจินปิดปากสนิท ไม่กล้าสอดปากเข้ามา ใช่ นี่เป็นการต่อรองโดยมีผลประโยชน์ของประเทศเป็นเดิมพัน ไม่เหมือนตอนพวกเขาลอบเข้าไปในซีเหลียง ครานี้พวกเขาเดินทางมาเฟิ่งอี้อย่างเปิดเผย พวกเขาจึงไม่ควรรบกวนสมาธิของเฟิ่งชิงปาย ขณะเฝ้ามองสองฝ่ายหารือกัน เฉียนว่านจินและหลิววี่เฉิงลอบสบตากัน ไม่ต่างจากส่งเสริมเฟิ่งชิงปายเงียบๆ หน้าไม่อาย การเจรจาต้องรู้จุดอ่อนของอีกฝ่ายก่อน แล้วหยิบยกผลประโยชน์ได้เสียของกันและกันมาถกเถียง สุดท้ายแล้วหนานหลิงใจดี ยอมให้เฟิ่งอี้ได้ผลประโยชน์ฝ่ายเดียว หากเป็นเช่นนี้พวกเราจะมาถึงเฟิ่งอี้เพื่ออะไร พวกเขาโดยสารมาทางเรือ ไกลมาก ไม่เหนื่อยหรือ คำพูดขององค์ชายรองวันนี้ไม่อาจรับรองได้ เมื่อเฟิ่งอี้อุดมไปด้วยสมุนไพรล้ำค่าและหายาก ที่ไม่อาจปลูกขึ้นในประเทศอื่น เพื่อสมุนไพรอย่างเดียว สองประเทศถึงขั้นบีบคั้นเฟิ่งอี้ให้ยอมจำนน เปิ่นหวังคิดว่านี่ไม่ใช่เจตนาของพวกเขา จะต้องมีเบื้องหลังมากกว่านี้ องค์ชายรองกลับไปไตร่ตรองให้ดี แล้วค่อยมาหารือกับเปิ่นหวังใหม่ พวกเราจะรั้งอยู่ในเฟิ่งอี้อีกครึ่งเดือน เปิ่นหวังจะคอยดูความจริงใจของเฟิ่งอี้ คำพูดของบุรุษเฉียบขาดเต็มไปด้วยอำนาจ น้ำเสียงกระจ่างใสราวน้ำค้างตอนกลางคืน ปลุกปลอบหัวใจอันหนาวเหน็บได้ แต่เฟิงอีหนังตากระตุก หน้าเผือดลง เฟิงอีจากไปแล้ว หลิวอี้เฉิงและฉินว่านจินหันมาหาเฟิงชิงไปพร้อมกัน รอให้เขาไขข้อสงสัย พวกเขาจับความในในคำพูดของเฟิงชิงไปได้ เฟิงชิงไปถามถึงสาเหตุที่แท้จริง ว่าทำไมตงอี้และเป่ยฉางบีบคั้นเฟิงอี้หนักขึ้นเรื่อยๆ คงไม่ใช่เพื่อสมุนไพรล้ำค่าเท่านั้น นี่เป็นเพียงข้ออ้าง เฟิงชิงไปมองพวกเขาสองคน ในตาพลันอ่อนแสง แต่เขาไม่อยากอธิบายตอนนี้ นี่เฟิงชิงไป เจ้าไม่ควรทำอมพนำ พวกเราไม่ใช่พี่น้องกันหรือ ถ้าเจ้าไม่เห็นข้าเป็นพี่ชาย เจ้าก็เห็นแก่เป่าเป้ย นางสงสัยไม่ต่างจากข้า แล้วเจ้าจะไม่อธิบายให้นางฟัง ถ้าเจ้ายังไม่บอก ข้าจะ เฉียนว่านจินชะงัก แต่เฟิงชิงไปไม่ตอบทันที เฉียนว่านจินไม่อาจเปิดปากเฟิงชิงไปแล้ว หน้าโมโห ความจริง เฟิงชิงไปพูดออกมาแค่นั้น หลิวอี้เฉิงและเฉียนว่านจินพลันตื่นตัว แต่เฟิงชิงไปอยากยิ้ม เขาว่า ข้าไม่รู้ เฉียนว่านจินทรุดนั่งลงบนเก้าอี้ เขาโมโหจนหายใจไม่ออก เป่าเป้ย เจ้าดูสิ เจ้าเลือกบุรุษเช่นนี้มาเป็นสามีได้อย่างไร เขาเก็บงำความลับกับคนใกล้ชิด ไม่น่าไว้ใจ เฟิงชิงไปบอกว่าไม่รู้ นั่นแปลว่าเขาไม่รู้จริงๆ หลิวอี้เฉิงลูบคิ้วของตนเอง เขาไม่รู้ แต่เขากล้าข่มขู่เฟิงอีเช่นนั้น เจ้าไม่เห็นหรือว่าเฟิงอีหน้าเผือดลง เห็นชัดว่าเฟิงชิงไปไม่ได้พูดลอยๆ เจ้าทำการค้าอย่างเดียว แต่การฝึกทหารมีคำหนึ่ง ทำศึกไม่อาจขาดกลยุทธ์ ทหารจะต้องใช้กลยุทธ์ทำศึก สองสามีภรรยาพูดพร้อมกัน ความหมายตรงกัน แต่เฉียนว่านจินโมโห เขามึนงง ต้องใช้กลยุทธ์ เฉียนว่านจินมองเฟิงชิงไป แล้วถามหลิวอี้เฉิง เจ้ารู้ได้อย่างไร ว่าเขาเป็นทหารที่ไม่เคยขาดกลยุทธ์ ไม่มีอะไร นอกจากใจสื่อถึงกัน พวกเขาสองสามีภรรยาคิดเป็นศัตรูกับเขา ยิ่งเขาอยู่ใกล้เป่าเป้ยนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกว่านางหน้าหนาขึ้นทุกที แต่ก่อนเป่าเป้ยไม่เคยหยอกล้อเขาด้วยสีหน้าเฉยเมยเช่นนี้ ลูบใบหน้าของตนเอง เฉียนว่านจินมองสองสามีภรรยาสบสายตากันหวานซึ้ง เขาหมุนกายเดินออกจากห้องหนังสืออย่างคนหมดแรง เขาคิดถึงเสี่ยวโร่ของเขาแล้ว เฉียนว่านจินออกจากห้องไป แขนกำยำก็ดึงหลิวอี้เฉิงมากอด ใจสื่อถึงกัน เป็นอย่างไร อย่างนี้ต้องมีรางวัล เสียงซุบซิบในห้องหนังสือเบาลงอีก แสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างตอนกลางวัน พวกเขาสองคนกลายเป็นเงาตะคุ่มอยู่ในห้อง ส่วนเหตุผลว่าทำไมเฟิ่งชิงไปข่มขู่เฟิ่งอี หูหยินตัวน้อยไม่ได้ถาม นางรู้จักเขาดีที่สุด นางจึงไม่คิดสงสัย เพราะเขาคือเฟิ่งชิงไป ตราบใดเขารู้จุดอ่อนของฝ่ายตรงข้าม เขาจะล้มคู่ต่อสู้ได้ไม่ยาก หลังหารือกันในห้องหนังสือคราวนั้น ก็ไม่มีข่าวจากวังหลวงนานทีเดียว เฟิงอีไม่ได้ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาอีก1 วัน 2 วัน 3 วัน แต่หญิงวัยกลางคนในห้องพักฟื้นแล้ว หลังรู้ข่าวปาโต้ไม่ได้ไปเยี่ยมหญิงวัยกลางคนหลายวัน เขาจึงรีบนำหงโต้และเสี่ยวชี วิ่งไปที่ห้องพัก หลี่วิเชิงตามเฟิ่งชิงไปไป ตื่นแล้ว เจ้าเป็นใคร ทำอะไรมาก่อน ทำไมไปนอนอยู่ในตรอกนั้น ใครทำร้ายเจ้า เข้ามาในห้องแล้วหญิงชราลืมตา ปาโต้ก็สอบถามนางทันที ข้าช่วยเจ้าไว้ เป็นผู้มีพระคุณของเจ้า หลี่วิเชิงมาถึงห้องพักช้าไปก้าวหนึ่ง ทันได้ยินบุตรชายถามหญิงวัยกลางคนหลายคำถาม นางจึงไม่รู้ว่าควรหัวเราะหรือร้องไห้ดี ปาโต้อย่าก่อเรื่อง ท่านป้าเพิ่งฟื้น นางไม่มีแรงจะตอบเจ้า เตือนปาโต้เบาๆ หลี่วิเชิงเข้ามายืนข้างเตียง เพื่อตรวจอาการของหญิงชรา หลังนอนหลับหลายวัน ใบหน้าของหญิงชราดูอ่อนล้า ในตาหม่นลง แต่นางรู้ว่าตนเองถูกคนช่วยเหลือไว้ นางกลอกตามองหลี่วิเชิง ริมฝีปากขยับ ขอบคุณ เสียงแหบพร่า ไม่ต้องขอบคุณ ข้าไม่ได้ทำอะไรมาก อาการของเจ้าจะดีขึ้น แต่ต้องพักฟื้นหลายวัน ขาข้างที่หัก ข้าเชื่อมกระดูกให้แล้ว ต่อไปเจ้าจะกลับมาเดินปกติ แต่หากเจ้าอยากวิ่งหรือกระโดด เกรงว่าจะไม่สะดวก ตาจ้องหลี่วิเชิงนิ่ง หญิงวัยกลางคนไม่ขยับ ต่อให้นางได้ยินว่านางไม่สามารถวิ่งหรือกระโดดได้สะดวก แต่สีหน้าของหญิงวัยกลางคน คล้ายเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับนาง หญิงวัยกลางคนบอกหน้าตาเฉย ขอบคุณ ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเอง ภาคกำเนิดเจ้าแห่งพิษตอนที่ 94 ท่าทางเฉยเมยของหญิงวัยกลางคนไม่ได้สะกิดใจของหลี่วิเชิง นางยิ้ม บาดแผลที่ขาของเจ้าสาหัสมาก ไม่ควรลงจากเตียงจนกว่ากระดูกประสานกันดี ระหว่างนี้เจ้าพักรักษาตัวที่นี่ หายดีแล้วเจ้าค่อยจากไป หลี่วี่เชิงไม่ได้สอบถามความเป็นมาของหญิงชรา หรือถามหญิงชราว่าอยากทำอะไรต่อไป หลี่วี่เชิงเป็นหมอ นางรักษาโรคและช่วยชีวิตคนอยู่ในกรอบจรรยาบรรณก็เพียงพอแล้ว ในตาของหญิงวัยกลางคนกรอกมองหลี่วี่เชิงอีก ท่านเป็นหมอ เชี่ยวชาญสมุนไพร ข้าเป็นหมอ หลี่วี่เชิงตอบคำถามแรกเท่านั้น ถ้าท่านรักษาขาของข้าได้ ฝีมือของท่านหมอต้องยอดเยี่ยมมาก หญิงวัยกลางคนอยากพูดบางอย่าง แต่นางเก็บคำพูดที่เหลือลงคอ หลี่วี่เชิงไม่ตอบคำถามของหญิงวัยกลางคน นางลุกขึ้น เจ้าพักเถอะ จะมีคนนำยามาให้ ดื่มยา2 ครั้งต่อวัน เจ้าต้องดื่มยาให้หมด หลี่วี่เชิงกำชับหญิงวัยกลางคนแล้ว นางหันมาหาเด็ก3 คนที่ยืนอยู่ข้างกายนาง คนที่ได้รับบาดเจ็บมาต้องนอนพักมากๆ ห้ามพวกเจ้ามารบกวนนาง รู้หรือไม่ โดยเฉพาะปาโต้ ปาโต้งึมงำรู้สึกขัดใจ ท่านพ่อ ข้าจะทำตามท่านแม่บอก ถ้าเจ้าทำตามที่แม่ของเจ้าบอกจริง หมูคงปีนขึ้นต้นไม้ได้แล้ว เสียงของบุรุษกระจ่างใสดังมาจากข้างหลัง บุรุษหมายถึงปาโต้นั่นเอง หมูของท่านป้ากุ้ยฮัว ไม่ใช่ หมูในบ้านของนางอ้วนท้วน พวกมันแทบไม่อาจยกเท้าของตนเอง แล้วจะปีนขึ้นต้นไม้ได้ เจ้าทำตัวซุกซน ไม่เชื่อฟังท่านแม่ของเจ้า ทำไมข้าไม่เชื่อฟังท่านแม่ ปาโต้เถียง ข้าเชื่อฟังท่านแม่มากที่สุด ถ้าท่านพ่อไม่เชื่อ ถามหงโต้ได้ หงโต้ เจ้าว่าข้าเชื่อฟังคำของท่านแม่หรือไม่ หงโต้เดินมาหาบิดาของนาง ดวงหน้าเล็กสว่างไสวมองเฟิ่งชิงไป ท่านพ่อ หงโต้เชื่อฟังท่านพ่อ ท่านแม่มากที่สุด ปาโต้จนคำพูด เฟิ่งชิงปายก้มลงอุ้มบุตรสาวตัวน้อยไว้ เขายิ้ม น้ำเสียงอ่อนลงโดยไม่รู้ตัว หงโต้ว่านอนสอนง่ายที่สุด ท่านพ่อชีชีก็เหมือนกัน เฟิงชิงปายเลิกคิ้ว สบตาของบุตรสาว เขายื่นมือให้เสี่ยวชีจับไว้ เสี่ยวชีจับมือซ้ายของเฟิงชิงปายไว้ หงโต้ถูกบิดาอุ้มไว้ในแขนซ้าย ปาโต้ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เขาย่อมไม่พอใจ มองตามหลังพวกเขา3 คน คล้ายท่านพ่อ หงโต้และเสี่ยวชีเป็นครอบครัวเดียวกัน พวกเราไปกันเถอะ อย่าอยู่รบกวนท่านป้าเลย หลิวิเชิงจนใจ ตอนสามพ่อลูกงัดข้อกัน นางถือโอกาสไล่พวกเขาออกจากห้อง เป็นบุตรชายของนางไม่ยินยอมง่ายๆ เจ้าอยากให้แม่กอดเจ้า เดินมาถึงหน้าประตู หลิวิเชิงหันมามองบุตรชาย นางเห็นเขายืนอยู่ที่เดิม นางนึกขัน ขอรับ ปาโต้ว่าแล้วเขาก้มมองตนเองแล้วเปลี่ยนใจทันที ไม่ข้าตัวใหญ่ ท่านแม่อุ้มข้าท่านแม่จะเหนื่อย ปาโต้เห็นบิดาไม่หันกลับมามองเขาสักนิด ในตาของเขาสว่างวาบเขาส่งเสียงในลำคอ ท่านพ่อใจร้ายไม่เหลียวแลข้าจริงๆ ปาโต้เสียงดังลั่นขาสั้นวิ่งไล่ตามบิดาไป สะกิดเท้าบนพื้นเบาๆเด็กชายกระโดดมากอดคอของเฟิ่งชิงป่ายไว้ เห็นบิดาไม่คิดสะบัดเขาทิ้งไป ปาโต้กระหยิ่มยิ้มทันที ท่านพ่อต้องแบกเข้าไปด้วย คงลำบากไม่น้อยแต่ปาโต้ไม่ต้องการอะไรอีก ตัวภาระมาเกาะบนแผ่นหลังของเฟิ่งชิงป่ายแทน บุตรชายอ้วนท้วนกอดรัดคอของเขาไว้ เฟิ่งชิงป่ายไม่ได้สะบัดบุตรชายลงไป เขาลอบยกยิ้ม ลองไปถามคนอื่นดูใครชอบถั่วปาโต้บ้าง มือขาวอวบดึงหูของบิดาเบาๆไม่ค่อยสบอารมณ์ สุดท้ายข้ารู้แล้วว่าท่านพ่อจงใจตั้งชื่อนี้ให้ข้า มาได้ยินกับหูปาโต้นึกขยะแขยง บุรุษผู้นี้จะต้องไม่ใช่บิดาของเขา ชื่อปาโต้เหมาะสมกับเจ้าแล้ว ท่านพ่อข้าจะตีท่าน ท่านอุ้มเขาไหวหรือ หูหญิงตัวน้อยถามเฟิ่งชิงปายเสียงนุ่มนวล ในตากลมโตยิ้มพราว เฟิ่งชิงปายหัวเราะเบาๆปล่อยให้บุตรชายก่อกวนเขา เฝ้ามองพวกเขาจากข้างหลัง หลี่วิเชิงเดินตามมาตลอดทาง คิดว่าภาพนี้เข้าตาของนางมากที่สุด2 วันหลังจากนั้นพวกเขาได้ข่าวจากวังหลวง ฮ่องเต้เฟิ่งอี้เชิญเฟิ่งชิงปายเข้าวังเพื่อหารือ ครั้งนี้เฉียนว่านจินตามเฟิ่งชิงปายเข้าวังไปคนเดียว ส่วนหลี่วี่เชิงคอยดูแลสองโต้น้อยและเสี่ยวชีที่เรือนรับรอง บนรถม้าเฉียนว่านจินตื่นเต้น เฟิ่งชิงปายเจ้าว่าฮ่องเต้เฟิ่งอี้เชิญพวกเราเข้าวังครานี้ น่าจะมีเรื่องสำคัญ รู้หรือไม่ว่าเขาจะพูดเรื่องอะไร ความลับที่พวกเขาซุกซ่อนไว้คืออะไร เจ้าพูดมาก เฟิงชิงปายปิดตาเขาเอนพิงผนังรถม้าไม่สนใจเฉียนว่านจิน อีกสักพักกว่าพวกเขาจะถึงวังหลวง เฟิงชิงปายอยากนั่งเงียบๆเพื่อวางแผนในใจ ทว่าเขาประเมินคนติงต้องต่ำเกินไป ทำไมเจ้าต้องปิดตา ไม่ถึงหนึ่งถ้วยน้ำชาพวกเราจะถึงวังหลวงเจ้าไม่ต้องนอนแล้วมาหารือกับข้า ข้าจะช่วยเจ้าอีกแรงตกลงไหม ลืมตา ลืมตา เจ้าไม่มีมารยาทข้ากำลังพูดกับเจ้าแต่เจ้าไม่ยอมลืมตามาพูดด้วย ถือว่าเสียมารยาทเข้าใจหรือไม่ เจ้าคือหนานหลิงหวังเจ้าไม่กลัวชื่อเสียงเสียหาย ไม่เพียงทำลายสมาธิของเฟิ่งชิงปาย เฉียนว่านจินยังยกนิ้วมาคีบหนังตาของเฟิ่งชิงปาย แทบทนไม่ไหว เฟิ่งชิงปายยกเท้าถีบเฉียนว่านจิน ร่างในชุดผ้าไหมกระเด็นไปติดผนังรถม้า เถ้าแก่น้อยแทบไม่อาจขยับตัวอีก เขามึนงง แล้วก้มลง เขาเห็นรอยรองเท้าของเฟิ่งชิงปายประทับอยู่บนเสื้อผ้าไหมบริเวณหน้าอก เขาชะงัก เงยหน้ามองบุรุษที่นั่งหลับเฉย เฟิงชิงปายทำสมาธิและคิดแผนในใจต่อ เขาไม่ได้ใส่ใจเฉียนว่านจินสักนิด เฉียนว่านจินบันดาลโทสะ มารดามันเถอะเฟิงชิงปาย เจ้าไม่เคยเห็นใจข้าเลย เร็วเข้า ขยับเท้าของเจ้าออกไป มิเช่นนั้นข้าจะสู้กับเจ้า เจ้าได้ยินข้าหรือไม่ อย่ามาแกล้งหลับ เจ้ามันหน้าไม่อาย ตลอดทางจนถึงวังหลวง คนขับรถม้าต้องทนฟังพวกเขาทะเลาะกัน คนหนึ่งเสียงดังรบกวนความสงบ คนขับรถม้าไม่เคยพบคนเช่นนี้มานานหลายสิบปี ส่วนหลี่วี่เฉิงอยู่ในเรือนรับรอง ไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น นางนำเด็กทั้งสามคนไปขุดหาหนอนดินและตกปลาในสระหลังเรือนรับรอง คนที่เคยอาศัยอยู่ในเรือนหลังนี้ น่าจะเป็นเชื้อพระวงศ์หรือขุนนางผู้ใหญ่ ภายในเรือนรับรองมีบริเวณกว้างขวาง เรือนแต่ละหลังถูกจัดวางอย่างงดงาม รวมถึงสระบัวขนาดใหญ่ ส่วนปาโต้รู้มาว่ามีปลาตัวใหญ่ถูกเลี้ยงเอาไว้ในสระบัว เขาจึงรบเร้ามารดาให้พาพวกเขามาตกปลา ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเอง ภาคกำเนิดเจ้าแห่งพิษตอนที่ 95 สามีและเฉียนว่านจินไม่อยู่ และยังไม่ถึงเวลาอาหารเที่ยง หลี่วี่เฉิงจึงพาเด็กๆมาเที่ยวเล่น เข้าเดือน10ฤดูใบไม้ผลิ อากาศไม่ร้อนและไม่เย็นมาก เหมาะจะมานั่งตกปลาใต้ต้นหลิว เบื้องหน้าลมพัดโชยมา ปาโต้ถือพลั่วเล็กเอาไว้ เขาบิดก้นของเขาไปมาขณะขุดหาหนอนดินข้างสระบัว ทุกคนขุด เริ่มได้ ใครขุดหาหนอนดินได้ก่อนชนะ พี่ใหญ่ ถ้าชนะจะได้อะไร ถ้าเจ้าชนะก็ชนะไง ปาโต้กรอกตา สำคัญคือพวกเรามีส่วนร่วม แน่นอนว่าเขาไม่มีรางวัลมาเดิมพัน แต่ถ้าเขาแพ้เขาจะทำอย่างไร ปาโต้บอกว่าพวกเขาแข่งกัน ทุกคนจึงจริงจัง พลั่วเล็กเสือกลงไปในดินรวดเร็ว จนเด็กๆหน้าแดง หลี่วิเชิงเฝ้ามองเศษดินปลิวกระจาย บางส่วนกระเด็นใส่หน้าเด็กๆ แต่พวกเขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆ หลี่วิเชิงหัวเราะจนท้องแข็ง ก่อนหน้าหงโต้ดึงเสี่ยวชีมาที่แปลงดอกไม้มุมหนึ่งเพื่อไม่ให้เศษดินกระเด็นลงไปในสระบัว ท่านแม่ท่านหลบไปยืนข้างๆเศษดินจะถูกท่านได้ ดินเข้าปาก ปาโต้หน้าบิดเบี้ยวทันทีเขากำพลั่วแน่นไม่ยอมหยุดมือหลิววิเชิงอมยิ้มเจ้าต้องระวังอย่าออกแรงมากเศษดินจะเข้าปากเจ้าได้ ข้าจะพยายามแต่ข้าไม่อาจควบคุมดินไม่เชื่อฟังคำสั่งของข้า ปาโต้จึงไม่เหมาะจะเป็นชาวนา ขุดเจอแล้วท่านแม่ ชีชีเจอหนอนดิน เสียงดีใจบอกมา หงโต้ชมเสี่ยวชีชี ชีชีเยี่ยมไปเลย ปาโต้โยนพลั่วในมือทิ้งไป วิ่งไปดูหลิวิเชิงเดินตามไปด้วย อายุเท่านี้เด็กๆอยากรู้อยากเห็นทุกอย่าง นี่เป็นโอกาสที่บิดามารดาควรพาพวกเขาไปสำรวจให้พวกเขาเรียนรู้และลงมือ ท่านแม่ดูสิ ชีชีขุดเจอหนอนดินสองตัวพร้อมกัน เห็นมารดาและพี่ใหญ่วิ่งมาดูหงโต้ชี้หนอนดินตัวใหญ่ม้วนตัวไปมาอยู่ในดิน ดวงหน้าเล็กดีใจคล้ายนางเป็นคนขุดเจอหนอนดินด้วยตนเอง ปาโต้ยื่นหน้าไปดู เขามองแล้วสะกิดน้องสาว เจ้าผิดแล้วชีชีขุดเจอหนอนดินตัวเดียวแต่เขาตัดมันเป็นสองตัวโหดร้าย เสี่ยวชีชีเม้มปากเล็ก เขาถือพลั่วไว้ก็รีบหดมือกลับไป พวกเราใช้หนอนดินนี้มาตกปลาได้ พวกเรามีเหยื่อแล้วท่านอารองสอนข้า ปาโต้ฉวยหนอนดินตัวใหญ่มาสับเป็นหลายชิ้น เด็กชายคล้ายหลงลืมว่าเขาเพิ่งบอกว่าเสี่ยวชีชีโหดร้าย แต่หงโต้จดจำคำพูดของพี่ชายได้ นางจึงลูบหน้าผากของเสี่ยวชีน้องชายก้มหน้านิ่ง ชีชีพี่ใหญ่ของข้าล้อเล่นดูเขาสิเขาสับหนอนดินตัวใหญ่เป็นหลายท่อนเหมาะจะนำไปตกปลา โอ้ชีชีข้าทำให้เจ้ากลัว ปากของปลาเล็กมากถ้าเจ้าอยากให้ปลากินเหยื่อเหยื่อไม่ควรชิ้นใหญ่เกินไป สับเป็นชิ้นเล็กเหมาะสมแล้ว จับปลาไม่เหมือนจับกบกบตัวเล็กชอบกินแมลงแต่มันกินหนอนได้หลายตัวในคราวเดียว พวกเรากลับบ้านแล้วข้าจะพาเจ้าไปจับกบ ในแปลงนาของพวกเรามีกบเยอะเลยถ้าจับกบได้มาก นำไปให้ท่านย่าหยางเลี้ยงห่าน เสี่ยวชีเงยหน้าเขามองปาโต้และหงโต้มุมปากของเขาอยากยิ้ม ในตาเฉยเมยคู่นั้นประกายแสงหลิวิเชิงเผยยิ้มอบอุ่น ตอนเด็กสามคนอยู่ด้วยกันพวกเขาเข้ากันได้ดีมาก นางในฐานะผู้ใหญ่ไม่ต้องคอยระวัง เหยื่อพร้อมแล้วพวกเราควรทำอย่างไรต่อแม่ตกปลาไม่เป็นหลิวิเชิงถามยิ้มยิ้ม ท่านแม่ข้าตกปลาเป็นข้าจะสอนท่าน ปาโต้ตบหน้าอกเล็กของตนเอง เขานำสมุนอีกสองคนเดินไปที่ท่าน้ำ เสียงหัวเราะของเด็กๆดังไปถึงห้องพักในเรือนหลัง หญิงวัยกลางคนเบือนหน้าไปทางหน้าต่าง เช้าวันนี้ลมพัดเย็นไม่ร้อนเลย ผ่านอุทยานงดงามเข้ามา เฟิงชิงไปและเฉียนว่านจินเดินตามขันทีมาถึงห้องทรงพระอักษร เฟิงหลินและเฟิงอีรอคอยพวกเขาอยู่ในห้องนานแล้ว เห็นแขกจากนานหลิงมาถึง พวกเขาลุกขึ้นต้อนรับ บนโต๊ะยาวควันสีขาวจากถ้วยน้ำชาตรงหน้าสร้างบรรยากาศอบอุ่น ขณะเฟิงหลินโบกพระหัตถ์ให้เหล่าขันทีและนางกำนัลออกจากห้อง ประตูถูกปิดตามหลังไม่ให้ใครเข้ามารบกวน มานั่งอยู่เบื้องพระพักตร์ของฮ่องเต้เฟิงอี้ เฟิงชิงป๋ายและเฉียนว่านจินไม่ได้พูดทันที รู้ว่าอีกฝ่ายน่าจะมีเรื่องสำคัญ เทียบกับท่าทางสงบนิ่งของเฟิงชิงป๋าย เฉียนว่านจินตื่นเต้นกว่า ไม่มีสาเหตุอะไรนอกจากเฉียนว่านจินชอบซุบซิบและอยากรู้ความลับของผู้อื่น เขาติดนิสัยมาจากคนในหมู่บ้านซิ่งฮวานั่นเอง ทั้งเขาไม่คิดเลิกนิสัยนี้ หลังกลับไปหมู่บ้านซิ่งฮวา เฉียนว่านจินจะเล่าเรื่องน่าตื่นเต้นให้คนในหมู่บ้านฟัง ตอนเขานั่งใต้ต้นไม้โบราณ ทุกคนจะหันมาสนใจเถ้าแก่น้อยเฉียน เฟิงหลินไม่อ้อมค้อมอีก เรื่องนี้ไม่ได้ซับซ้อน แต่พวกเราเลือกที่จะปิดบังเพราะเกรงว่าหากเรื่องนี้แพร่ออกไป จะมีเรื่องตามมา แต่พวกเราไม่คิดว่าหนาลิงหวังจะเข้าใจผิด เฟิงหลินชะงักเล็กน้อย อย่างที่หนาลิงหวังคาดเดาไว้ สาเหตุที่ตงอี้และเป่ยฉางกดดันข้ามานาน อยากฮุบแผ่นดินของเฟิงอี้ ไม่ใช่เพราะสมุนไพรล้ำค่า เพราะเข้าหมายตาแร่ของเฟิงอี้ แร่ เฉียนว่านจินประหลาดใจ ข้าไม่คิดว่าเมืองเล็กๆอย่างเฟิงอี้นอกจากสมุนไพรล้ำค่า ยังมีแร่หายาก เมืองเฟิงอี้กลายเป็นแผ่นดินทองไปแล้ว ไม่ทราบว่าแร่สามารถนำไปทำอะไรได้ เฟิงหลินอึกอัก โอ้ ยังมีอะไรต้องลังเล ฝ่าบาทเรียกพวกเราเข้าวังมาหารือวันนี้ ไม่ใช่ฝ่าบาทอยากอธิบายและเพื่อแสดงความจริงใจ พอถึงเวลาฝ่าบาทลังเลอีก เกรงว่าท่านไม่จริงจังกับพวกเราตั้งแต่แรก ไม่ใช่เสี่ยวจินของตระกูลหลิวกลิ้งกลอก ประกอบกับนิสัยของเฟิงชิงปาย พวกเขาจะไม่เสียเวลาอีกต่อไป หากเฟิงอี้ส่งเทียบทองคำไปเชิญพวกเขามาที่นี่ หรือคุกเข่าขอร้องเฟิงชิงปาย เฟิงชิงปายจะไม่เหลียวแลเฟิงอี้อีก หนาลิงหวังจะให้โอกาสคนเพียงครั้งเดียว ยกเว้นคนในตระกูลหลิว คนอื่นไม่อยู่ในสายตาของเขา เฟิงหลินย่อมกระจ่างแจ้งดี สุดท้ายเขากัดฟัน เหมืองทองคำ พื้นที่1 ใน 3ของเฟิงอี้เป็นเหมืองทองคำ เฉียนว่านจินตกจากเก้าอี้ ทอง เหมืองทองคำ ไม่ใช่เฉียนว่านจินไม่เคยเห็นทอง เขามีก้อนทองมากมายเก็บไว้ที่บ้านตระกูลเฉียน ทว่า1 ใน 3ของเมืองเฟิ่งอี้มีเหมืองทอง ต่อให้เมืองเฟิ่งอี้มีขนาดเล็ก เท่ากับสองมณฑลรวมกันของหนานหลิง แต่1 ใน 3เป็นเหมืองทองคำ เฟิงหลินอยากทำให้พวกเขาตกใจ ถ้าเหมืองทองคำตกอยู่ในมือของผู้เฒ่าฉิน เขาจะสร้างทหารชั้นยอดถึง1 ล้านคน พวกเขาจะมีอาวุธยอดเยี่ยมและชุดเกราะอย่างดีไว้ใช้ กองทัพจะมีแสนยานุภาพเกรียงไกร ไม่แปลกใจ ตงอี้และเป่ยฉางหมายตาเฟิ่งอี้ ต่อให้เฟิ่งชิงปายออกหน้า เกรงว่าสองประเทศจะไม่เลิกราง่ายๆ